มาหยังจ้ามื้อนี้อ้าย
มาร้องเพลงให้ฟังครับ
มาลงเพลงให้ผู้ใดฟังจ้า
ให้อันพ่อโจครับ
บอสโจสิมาแคสบ่ค่ะ
พ่อครับผมอันร้องเพลงให้ฟังซื่อๆครับ
พี่โจมีคนร้องเพลงให้ฟังค่ะมื้อนี้น้องชื่อหยังค่ะอ้ายชื่อหยังก่อน
ตังเมครับ
ตังเม่อ้ายตังเม่สิมาร้องเพลงหยังมื้อนี้อ้าย
คอยนางที่อ่างทองครับ
คอยนางที่อ่างทองพี่โจมีคนมาร้องเพลงให้ฟังวันนี้ชื่อตังเมค่ะ
คือจะเป็นความสุขนี่ความสุข
คอยทางที่นางอ่างทองโดยตังเมอ่ะพี่โจฟังให้เพื่อนแน่
เดี๋ยวบางนี่นี่ก็ความสุข
ไอ้ความสุขบ่เดี๋ยวได้อายเด้อตังเมเด้อเรากินอันนี้ให้เบิ่งอยู่ โอ้ยเสียดเสียข่อยไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเพราะยังนี่ เอา คอยทางคอยทางคอยอีหยังก่อนอ่างทอง
ยังรวบไม่
คอยนางที่อ่างทอง
ฮะ
คอยนางที่อ่างทอง
ว่าเป็นไผมาใส่
ผมเรียนอยู่มหาลัยสงฆ์
ฮะ
มหาลัยสงฆ์ ขอนแก่นนะครับ
มจร
มจรครับ
ติดตาม
ครับ
ไปถึงแบบจะได้ขึ้นมาคือพ่อว่ามาลองเพลงให้ฟังซื้อๆไม่ถึงว่าคิดโดนแล้วบ่
คิดดูแล้ว
เราตะกี้ว่าไปลองเพลงให้พ่อฟังคือว่า มาสมัครก่อนหรือมาแบบไหนจังไหน
ครับแต่ว่าสมัครครับ จะมาลองเพลงให้ฟังก่อนครับ
ลองเพลงให้ฟังก่อน
เอาจาก ไปเอาที่ท่านที่ดีที่สุด
อ่างทองน้องเอ๋ยถึงมองไม่กว้าง ไม่มีทองดังอ่าง มีน้ำไหลหลั่งอยู่ทุก เวลา ตะวันสีทองสาดของแม่เจ้าพญา สาแสงลงแรงคงคา เหมือนชวนหา น้องมา อ่างทอง
อุ้ยเลิศดีเลยล่ะไอ้ายแป้งเนี่ยคอมเมนต์เนี่ย
อายุเท่าไหร่ลูก
ผม25ครับผมปี3
ปี3อายุ25เรียนอะไรอยู่คะตอนนี้
คณะพุทธศาสตร์บัณฑิตครับ
พุทธศาสตร์บัณฑิต
สดๆนี่
โอ้เคยบวชเรียนมาค่ะ
ครับผม
บวชเรียนมา
ตั้งใจเขาว่าอาหารมาลองเพลงให้ฟังซื้อเลย ซื้อยังพอ
ซื้อตังเม่ครับ
ตังนี้ ติดตามทาง YouTube ความสามารถพิเศษนี่อย่างเงี้ย
มีร้องเพลงลูกทุ่งครับมีครับ แล้วก็มีครับเสภาครับ
ขับสีผ้าเอาขับสีผ้า
ขับเสภาขับเสภาขับเสภา
ครับเสภาผมจำเนื้อบ่ค่อยได้ เขาเป็นความสุภาพ
ได้บอได้บอ
บัดเดียวดัง อ่างเงง วังเวงแวว สะดุ้งแล้วเดียวแล ชะแง หา เห็นโยคีขี่รุงพุ่งออกมา ประคองพาไปจน บนปันพด แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงข่าววานพันเกี่ยวที่เลี้ยว รถ ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งใน น้ำใจคน มนุษย์
โอเค มันสิยาวไปละ
ให้กำลังใจเด้อ
ครับ
ถ่ายรูปกับบอสด้วยแน
คือว่ามี่ต้นทุนอยู่
โอเคให้กำลังใจ
คือในตอนนี้เนี่ย ศิลปินเราเยอะมาก แล้วก็ช่วงเขาออดิชั่นนะน่าจะไปออดิชั่นน้ำเขา
อ่า
เพราะว่าไม่ใช่พ่ออย่างเดียวมันผ่านการ ออดิชั่นผ่านการพิจารณาคัดกรองทั้งครูด้วย ทั้งครูบิ๊กกี้นี่ช่องครูบิ๊กกี้กำลังถ่ายนี่ก็เป็นคนหนึ่งในการคัดกรอง
ให้ถ่ายรูปให้บอ
เวทีนี้อาจจะยังไม่ใช่วันนี้อาจจะไม่ใช่ของหนูเดี๋ยววันหน้าเผื่อหนูแบบมีโอกาส ค่อยชมว่าเผื่อพ่อกันไปอาจจะมีศิลปินเจ็บไข้ได้ป่วยเผื่อ แบบประกาศรับสมัครก็ยัง
ตอนนี้ ถ่ายรูปปะถ่ายให้ปะ
ติดตาม
และผมเปิด
ก็ยังมา
จ้าไปเอาน้ำเฟซแล้วเด้อ
ครับผม
จ้าถ่ายแล้วล่ะถ่ายแล้วอะ หนึ่งสองสาม อ่า
ผมถ่ายอุ๋งอิ๋งนะผมอยากถ่ายน้ำ